มิ้นท์รัญชน์รวีปัดกองทัพพีคตามจีบชมหนักเขาเป็นสุภาพบุรุษมาก ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่เคมีเข้ากันดีมากๆจนแฟนคลับเชียร์ให้เป็นคู่จริงกันเยอะมากๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวคนสวย มิ้นท์รัญชน์รวีและหนุ่มหล่อกองทัพพีคงานนี้จะลุ้นขึ้นหรือไม่ต้องรอไปฟังจากปากของฝ่ายหญิง ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาสัมภาษณ์ ถึงประเด็นที่คนเชียร์กันเยอะอยากให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงกันนั้นมิ้นท์บอกว่าตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันขอโฟกัสเรื่องงานก่อน อนาคตเราก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไร พีคเองเขาก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะมาจีบ เขาสุภาพ เราไม่มีสเปค เขาก็ตรงสเปคเราคือรักครอบครัวเป็นสุภาพบุรุษ แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ถูกถามว่าถ้าเขามาจีบจริง จะยังไงมิ้นท์บอกว่าต้องรอให้เขามาจีบก่อน ไปฟังเสียงของสาวสวยมิ้นท์รัญชน์รวีพูดถึงประเด็นนี้กันค่ะ
เป็นเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนสนิทค่ะ
มันมีโอกาสไหมคะเออหลายคนลุ้นเยอะอ่ะ
คือตอนนี้แบบ เนี่ยเดี๋ยวตอบเป็นแบบดาราอีกแล้ว
เลย เป็นดารา ก็ดูเป็นดาราตอบได้เลยลูก
ก็คือจริง ๆ ตอนนี้ก็แบบอาโฟกัสงาน แต่ว่า
อ่า แล้วตอบแบบมิ้นท์ล่ะ ถ้าตอบถ้าตอบสไตล์เราล่ะ
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้ยัง
เออแต่อนาคตไม่แน่
อนาคตเรื่องของอนาคตอาจจะแบบคือเราไม่สามารถแบบโฟกัสหรือไม่ใช่โฟกัสสิเราไม่สามารถ control ได้ว่าแบบจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแบบความสัมพันธ์ที่ดี
จริง จริงๆพีเขามาแบบหยอดหยอดจีบจีบไหมคะ
ก็ไม่นะคะ จริงๆเขาเป็นคนแบบเนี้ยแบบจริง ๆ อย่างที่หนูบอกเขาเป็นคนสุภาพแล้วเขาเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยให้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
ถ้าเกิดเขาจีบจริงเราพร้อมเปิดใจไหมคะ เอาละ
ก็ต้องรอให้จีบก่อน
แน่ อันนี้คือฝากบอก
เปล่าค่ะพูดลอยๆ